เอ้าสบายดีไอ้ทอง
สวัสดี
ไปไหนยังมาเนี่ย
โอ้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา
ใส่มึงเนี่ยหน้าตาก๋วยเตี๋ยว
นี่ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้บอกก๋วยเตี๋ยว
แมน
ก๋วยเตี๋ยวไทยนี่นะ
แมน
โอ้ยแซ่บบ่ล่ะ
เขาว่ามันแซ่บได้ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเขาว่า
เอาลองเบิ่งค่อยชิมน้ำหน่อยเด้อ
น้ำข้นรสเด็ด ได้ได้ได้
เอาไปไปตัดสวยๆเด้อ
ไป
เอามื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวกับไอ้ทองมื้อนี้เพิ่นว่า อยากลองก๋วยเตี๋ยวรังสิตว่าซั่น
เดี๋ยวรังสิต
ไป จัดไปลองเบิ่งแซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งใส่ละอ้ายนี่มีหยังไงเนี่ย
นี่แหละก๋วยเตี๋ยวแหละ
อันนี้บ่ก๋วยเตี๋ยว
แมนเขาว่าก๋วยเตี๋ยวรังสิตเขาว่า
โอ
สูตรโบราณ
้ เอาเทน้ำใส่
น้ำข้นรสเด็ด
จัดไปเฮามื้อนี้
มามามา ตัวจังเลยแหล้วพี่น้องเลย
เอา ลอง สบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องมื้อนี้ไอ้ทองเจ้า
สบายดีพี่น้อง
พามากินก๋วยเตี๋ยว
พอกันอีกแล้วมื้อนี้ได้เมนูตัวนี้นี่เขาเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะไทยเขาเอิ้นก๋วยเตี๋ยว้
โอ
บ้านเฮาเขาเอิ้นไอ้หยังกะเฝอ
เฟอ
อืม
ใส่เอาให้พี่น้องเบิ่งในยกขึ้นมาน้องนะยกขึ้นไปเบิ่งถ้วยนะ
นี่ นี่แซ่บๆกันพี่น้องนี่
ใส่เบิ่งหน้าตาไกลๆมึงเบิ่งเอาอันนี้เฟอเด้อพี่น้อง
นี่ ตาแซ่บอยู่เด้
เนี่ย มีตอนหมูเนี่ยกับนี้อันนี้เส้นบะหมี่เขาว่า
เส้นบะหมี่
ไอ้ทองกินเส้นบะหมี่บัดนี้
แมน
อ้าว อันนี้บ่าวโบกินเส้นน้อย เส้นเฟอบ้านเท่านั้นแหละเนี่ย
แซ่บกันพี่น้องมา เอาละ
ก่อนสิไปกินเลยพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวทองและลำแน่ ซอยกดติดตามกดกระดิ่งที่สิ่งที่สำคัญเลย
แมนแมนแมน
บ่าวลาวเฮ็ดงานในเมืองไทย2คนมื้อนี้พี่น้องอาศัยกินข้าวยามมื้อเที่ยง
อืม
แนวใดบ่เคยกินแนวใดบ่เคยลองก็ลองเบิ่งมื้อนี้ เมนูก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆคือกับเฟอบ้านเฮาหน่อยเนาะ
แมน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 
แต่ว่าเฟอบ้านเฮามันสิมีกะปิ
กะปิแล้วก็มีมะพริกกับแล้วก็มีเขาเอิ้นอีหยังอะหอมป่นหอมป่นน่ะไหมไอ้
ผักหอม
ผักหอม
ผักหอมพี่น้องหอมลาบหอมอย่างนี้แหละกินกับก๋วยเตี๋ยวเอามื้อนี้
หลายอย่างเด้ หอมละ อืม
นี่โหระพาจัดไปท้อง
มามา
ยองลุย ชิมน้ำก่อน ของเราบอกก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต
น้ำข้นรสเด็ดเข้ามา อือหือ สมคำที่เขาลำลือดีว่ะ แซ่บมามาพี่น้องแซ่บน้องกัน
อันนี้เนื้อชิ้นหมู
อืม คำใหญ่ๆเอาเด้อ อืม
ฮ้อน
มามาแซ่บหลาย
เส้นออกจะเปื่อยนิดหน่อย
อืม กินแบบง่ายๆพี่น้อง กินเพื่ออยู่นะสำหรับบ่าวทอง กินแบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก
จักบาทก็ได้เลย
อันนี้บ่45 บาท
45 บาทโอ้โหได้ถ้วยบักไง
ก็ง่าย กินบ่เบิดได้นี่มันหลาย
ในส่วนตัวบาวโบก็สิอธิบายเรื่องการกินก่อนเด้อท่านผู้ชม กินโชว์แล้วนี่บ่แม่นกินเก่งบางคนก็เอ้ยเจ้ากินก็คือกินบ่เบิดว่าซั่นคำว่ากินโชว์กับกินเก่งก็บ่คือกัน
มันคนละอย่างแล้ว
คนละอย่างกัน เจ้าสิยังไง
อันนี้เขาเอิ้นมามีอยู่นี่อยู่บ้านเฮา
เส้นบะหมี่พี่น้องสีเหลืองๆ
อยู่บ้านเฮาจักเอิ้นอิหยังวะเส้นหยังวะ
จังหวะ มีกันมั้งไง
เส้นหมี่คือกันมั้งเนี่ย
มีเหลือง
มีเหลืองอ่ะ อยู่นี่เขาเอิ้นมามี
แซ่บปะ
แซ่บๆมาเด้อพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บหลายนะ
มาเด้อกินน้ำกันลืมเอิ้น
สมคำล่ำลือ
ลวกปาก
สูตรโบราณหมดเด้นี่มันว่า สูตรโบราณของรังสิต
สูตรดั้งเดิมหน่อย
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ แต่ว่า
มาเด้อ พี่น้อง
ส่วนตัวของบาวโบนะก็บ่ค่อยมักหรอกเรื่อง แนวมักก็ แนวที่มักก็แม่นยังไง
พู้นแหละพวก เนื้อพวกนั้นพู้นแหละปิ้งย่างพู้นแหละก็
โอ้ พูดแล้ว
เข้าทางกันทั้งนั้นแต่ว่า
สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือแจ่วหน่อยเนาะ
แม่น แซ่บปลาแดกมันแห้งแซ่บ หนึ่งพัก
บ่าวทองนี่เราเฮ็ดลาบปลาแซ่บเลยพี่น้องถ้าผู้ใดอยากเห็นว่าเราเฮ็ดลาบปลาแซ่บบ่แซ่บ ซอยคอมเมนต์เข้ามาเด้อ ฮ้อน
ส้มก็ว่าพิเศษอีเนาะ หลายข้าวดีว่ะ
เหลือ45 บาท
ว่ามันแซ่บพี่น้องเอ้ยจนลืมฮอตผัก
เอาพักเลย
กินก่อน คำใหญ่ๆหล่น
นี่เอาอุ้ย
เนื้อเปื่อยนะ แซ่บเลย
ต้มเปื่อยไว้ ต้มเปื่อยแล้ว นี่ตอนมันต้มเปื่อยเอา
แซ่บ
โดนๆกินทีนึง เดียวมันแซ่บ
แซ่บหลาย ปกติเห็นบ่แม่นทางข้อยได้นี่ กินซื่อๆ นั้นตอนร้านค้าเขาบ่เปิด เอามาขายก็เลย อันนี้ไปก่อนว่ะ
ปกติจะบ่มักกันมาไง
บ่
โอ้โห
บ่เข้าทางปานใด คันทางข้อยก็พุ้นแหละ พวกแกง พวกอ่อม พวกป่นพุ้นแหละ ตำแจ่ว จะปลาแดกลวกผัก
โอ้โห มื้อหน้าจะอย่าลืมเด้อ อย่าลืมอย่าพลาดเลยพี่น้อง มื้อหน้าอ้ายทองเพิ่นสิตำแจ่วสู่พี่น้องกิน บ่าวโบก็สิท่ากิน <laughs> ตับ ตับ ผมว่าตับสดๆ เด้อ
ตับตอนไหน
บ่มีกลิ่น ไปว่าตับเพิ่นเอามาแบบสดใหม่ๆ เอามาลวก เอามาตุ๋น เบิ่ง คักอยู่
สมคำล่ำลือเนาะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
อิ่มไปเลยพี่น้อง อันนี้คำสุดท้าย เนี่ย
พิเศษดีเนาะ
พิเศษกันหลายคัก
จนเต็มถ้วยเลยนะ
เอา สุดท้าย เอา
คำสุดท้ายพี่น้อง ไหวมันหลายๆ พิเศษพิเศษดีๆ รอไว้ นี่คำสุดท้ายแล้ว
ถัดไป
จัดไป
ปึ๊บ เมนูนี้รสชาตินี่ให้ไป 4 ดาวพี่น้อง <laughs> เอาล่ะพี่น้อง แซ่บบ่ เอาล่ะอ้าย แซ่บบ่นี่
แซ่บจ้ะ แซ่บอยู่
ปกติอะเป็นเฝอบ้านเฮาข้อยกินกับข้าวเหนียวเนี่ย
แม่น เพราะว่าคันอยู่บ้านเนี่ย ก็จะเอาแต่น้ำมันซื่อๆ เอาแต่น้ำมัน แล้วก็กินกับข้าว
โอ้
แต่ว่าไอ้เส้นอันนี้สิบ่เอา ข้อยเอาแต่น้ำมัน กับตอนมัน กับเนื้อมัน แต่ว่าเส้นนี่ข้อยสิบ่เอาเด้ กินกับข้าวเหนียว
เอาละ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ลาพี่ลาน้องเพิ่นซะ เดี๋ยวเราสิไปงานต่อช่วงบ่ายอ้าย ขอบพระคุณหลายๆ ทุกการติดตามเลยพี่น้อง และอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจอ้ายทองและลำแน่ ถ้าผู้ใดอยากเห็นคลิปต่อๆ ไปของเรา อย่าลืมอย่าพลาดกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เรานำเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อ กดแชร์เนี่ย เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเนาะ
สำบายดีพี่น้อง
สำบายดี